มาแล้วมาแล้วชุดเทพใหม่มาแล้ว ชุดเทพของเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือ ชุดของบาปแห่งความเย่อหยิ่ง และผมการันตีได้เลยว่าเก่งทั้งชุดและดาบทำไมถึงมันเก่งขนาดนี้มาดูเหตุผลเลยดีกว่า ชุดเลือดยิ่งน้อยยิ่งแรง แถมชุดยังมีต้านสถานะอีกโคตรดี ดาบให้ค่าพลังโจมตีมาโคตรเยอะแบบเบิ่มเบิ่มแถมยังมีดูดเลือดในตัวอีก เอาไป combo กับชุดอื่น บอกคำเลยว่าโคตรโหด ผมได้ลองเอาดาบไป combo กับชุดโพไซดอน บอกตรงๆเลยว่าโคตรแรง แรงกว่านี้มีอีกไหม ไปดูกันเลยดีกว่า ชุดมันจะเก่งจริงตามที่ผมบอกหรือเปล่า ไปดูกันเลย let's go บาปแห่งความเย่อหยิ่ง Sin of Pride โยก็สวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง xPotterkung เอง ผมขออภัยจริงๆที่ลงคลิปช้า เนื่องจากผมติดกิจกรรมที่สถานที่ศึกษา และวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Blockman Go Map Skyblock นั่นเอง และวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดและดาบของบาปแห่งความเย่อหยิ่ง และวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอในการสุ่มชุด แค่ชุดอย่างเดียวนะดาบไม่สุ่ม ไปดูกันดีกว่าว่าจะเกลือหรือจะดวงดี Let's go สำหรับใครที่อยากเติมเกม Blockman Go ราคาถูกร้านนี้เลย ร้าน NookNick Game ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมใช้บริการเยอะๆนะครับ ราคาปกติผมสุ่มไปก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท การันตี สองพันสี่ร้อย ทอง ตั้งแต่ผมเริ่มใช้บริการร้าน ราคาก็ลดลงมาเหลือ สามร้อยสามสิบ บาท ถือว่าประหยัดเงินเยอะขึ้นมาก จาก สี่ร้อย กว่าบาทเหลือ สามร้อยสามสิบ บาท ต่อให้ราคาถูกแค่ไหนก็สู้ความเกลือไม่ได้หรอก เกลือเค็มปี๋เลย สำหรับใครที่จะเลือกสุ่มดาบและชุด ราคาที่ต้องจ่ายก็ประมาณ หกร้อยสี่สิบ กว่าบาท อันนี้แบบเติมร้านก็จะถูกลงมาเยอะมาก ถ้าแบบไม่เติมร้านก็ประมาณ แปดร้อย กว่าบาท บอกเลยว่าโคตรจะแพง ตอนนี้ผมก็ได้สุ่มเสร็จที่เรียบร้อยแล้วโคตรเกลือเลย ต่อมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์ชุดของบาปแห่งความเย่อหยิ่ง โมเดลของชุดบาปแห่งความเย่อหยิ่ง ความสามารถของชุดบาปแห่งความเย่อหยิ่ง passive หมายเลขหนึ่ง เมื่อค่าพลังชีวิตสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบ เราจะได้รับลดความเสียหาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ passive หมายเลขสอง ถ้าพลังชีวิตลดลงทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับเพิ่ม damage ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับต้านสถานะ พลังของต้านสถานะนั่นก็คือ เราจะไม่โดน stun หรือโดน slow ยกตัวอย่างเช่น สถานะทำให้กลายเป็นหินของชุดเมดูซ่า สถานะแช่แข็งของเทพแห่งฤดูหนาว สถานะเวียนหัวของดาบอพอลโล อันนี้แค่ผมยกตัวอย่างมาเฉยๆนะ อะไรที่เป็น stun ในเกมชุดนี้สามารถต้านสถานะได้หมด หรือจะเรียกให้คำง่ายๆว่าไม่โดน stun นั่นเอง เอฟเฟกต์เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความสามารถชุดก็อธิบายได้ไม่ยากหรอก ถ้าพลังชีวิตเราเหลือน้อยชุดก็จะแรงตาม แต่สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเพิ่ม damage คืออะไร เพิ่ม damage ก็คือเพิ่ม damage ทุกอย่าง เช่น damage ของ critical damage ของพลังโจมตี damage ของความเสียหายเพิ่มเติม อันนี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะ มันก็จะไปเพิ่ม damage ค่า status ของเรา ถ้า damage ของค่า status ของเราเยอะก็จะแรง ออฟชุดนี้ผมแนะนำคือออฟ ดี เอ็ม จี หรือเรียกว่าพลังโจมตีนั่นเอง ส่วนเรื่องแพ้ทางของชุดนี้ ก็จะแพ้ทางของดาบเฮอร์มิส ก็เพราะว่าดาบเฮอร์มิสมันจะแรงขึ้นเฉพาะตอนพลังชีวิตของศัตรูเหลือน้อย นั่นแหละชุดนี้จะเก่งขึ้นตอนพลังชีวิตเหลือน้อย ไม่แปลกที่แพ้ทางของดาบเฮอร์มิส ต่อมาก็จะเป็นความสามารถของดาบแห่งความเย่อหยิ่ง ผมขอแบ่งออกเป็นสอง skill นะดาบอันนี้ ทุกๆการโจมตีหนึ่งครั้ง เราจะได้รับพลังโจมตี สองจุดห้า หน่วย หรือเรียกง่ายๆว่า ดี เอ็ม จี เป็นเวลา สี่ วินาที ถ้าเราไม่โจมตีต่อเนื่อง เอฟเฟกต์นี้ก็จะหายไป หรือเรียกง่ายๆว่าเราต้องกลับไปโจมตีใหม่อีกครั้ง ถึงเราจะได้ stack กลับมาอีกรอบ เราสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดถึง เจ็ด ขั้น เราก็จะได้รับค่าพลังโจมตีมา สิบเจ็ด หน่วย ไม่รวมค่าพลังโจมตีของดาบและอย่างอื่น ต่อมาก็จะเป็น skill อันที่สอง เมื่อค่าพลังโจมตีของผู้ใช้ถึง สี่สิบ หน่วย เราจะได้รับดูดเลือด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เรามาสรุปความสามารถของดาบนี้กันเลยดีกว่า ดาบนี้ยิ่งโจมตีมันก็จะยิ่งแรง แต่ถ้าค่าพลังโจมตีถึง สี่สิบ หน่วยเมื่อไหร่ ดาบนี้ก็จะให้พลังดูดเลือดอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อเสียก็มีอยู่เหมือนกัน ถ้าเราไม่โจมตีต่อเนื่องภายใน สี่ วินาที ค่าพลังโจมตีที่ดาบให้มาก็จะหายไป
มีแรงกว่านี้ไหม
แรงกว่านี้เหรอ
เออ
มีดิทำไมยังไม่มีอ่ะ
ไหน
เปิดโปร
มึงคิดว่ากูจะตายไหม
สวัสดีครับฟู
ไปเกิดใหม่ไปผีหลอก
แม่งโคตรแรงอ่ะ